สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ผลไม้ลดน้ำหนัก วันนี้จะมาพูดถึงผลไม้ที่ช่วยลดน้ำหนักได้ เมื่อรับประทานแล้ว หุ่นก็อาจจะดีขึ้น เพราะว่าเป็นผลไม้ที่มีส่วนช่วยในการที่จะลดน้ำหนักนั่นเอง ผลไม้รถเข็นหรือผลไม้พร้อมรับประทานที่จัดมาเป็นแพ็กเกจพร้อมกระป๋องให้เนี่ย แบบไหนคือผลไม้ที่สามารถลดความอ้วนได้ เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะอยากจะรู้กันนะครับว่า จะเลือกรับประทานผลไม้อะไร วันนี้ก็เลย มีผลไม้ ที่ช่วยลดน้ำหนักมาแนะนำกัน อย่างแรกเลยก็คือฝรั่ง ฝรั่งเป็นผลไม้ที่มีเส้นใยอาหารสูง และก็ยังมีแคลอรี่ต่ำด้วย รับประทานแล้วก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะอิ่มได้ง่าย นอกจากนี้แล้ว ฝรั่งยังมีคุณสมบัติในการช่วยลดการสลายตัวของแป้ง และลดการดูดซึมของน้ำตาล ด้วยเหตุนี้ฝรั่งจึงเป็นผลไม้ที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังจะลดความอ้วน โดยที่สำคัญแล้วในฝรั่ง1ลูก น้ำหนักโดยประมาณที่ 225 กรัม จะมีปริมาณน้ำตาลเพียง 3.12 ช้อนชาเท่านั้น ถ้ารับประทานสักครึ่งลูกก็รับพลังงานเพียง 50-60 กิโลแคลอรี่ พูดง่ายๆว่าถ้าเลือกรับประทานฝรั่งเนี่ย นอกจากแคลอรี่ต่ำแล้ว มีเส้นใยอาหารสูง ก็ทำให้เราอิ่มเร็วอีกด้วยนั่นเอง นี่ยังไม่รวมวิตามิน เพราะในฝรั่งเนี่ยมีวิตามินซีอยู่เป็นจำนวนมาก ถ้าใครมีอาการเจ็บคอ เป็นหวัดบ่อยๆ การรับประทานฝรั่งก็เป็นตัวช่วยที่จะทำให้ป้องกันไม่ให้เป็นบ่อยนั่นเอง เพราะมีวิตามินซีที่สูง 2. สับปะรด สับปะรดโดยประมาณ 6-8 ชิ้นพอดีคำ ให้พลังงานราวๆ 50-70 กิโลแคลอรี่ นอกจากสับปะรดจะมีรสหวาน อมเปรี้ยว ไฟเบอร์สูง วิตามินแร่ธาตุมากแล้ว ในสับปะรดก็ยังมีเอนไซม์โปรมิลีน ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่มีคุณสมบัติในการช่วยย่อยโปรตีนได้ดี ส่งผลให้ร่างกายดูดซึมสารอาหาร โดยเฉพาะโปรตีนไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆได้ง่ายด้วย ดังนั้นใครกำลังลดน้ำหนักและสร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมๆกัน สับปะรดก็คือผลไม้ที่จะตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวเลยครับ สำหรับใครที่อยากจะลดความอยากของอาหาร ลดพฤติกรรมการกินจุบกินจิบของตัวเอง รสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของสับปะรด ก็จะช่วยให้เรารู้สึกรับประทานอาหารอย่างอื่นไม่ค่อยอร่อย เพราะเอนไซม์ในสับปะรดจะทำให้เกิดอาการแสบลิ้นสักพักหนึ่ง ฉะนั้นเมื่อปากรู้สึกอยากอาหารพาอ้วน ก็ลองจิ้มสับปะรดสักชิ้น รับประทานแทน วิธีนี้ก็อาจจะช่วยตัดแคลอรี่ส่วนเกินจากอาหารอื่นๆได้ 3. แอปเปิล ผลไม้ลดน้ำหนักอย่างแอปเปิลก็เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ เกลือแร่ วิตามินที่ดีต่อร่างกาย ด้วยเหตุนี้แอปเปิลจึงเป็นผลไม้ที่ช่วยลดน้ำหนักได้ เพราะไฟเบอร์ที่จะทำให้คุณอิ่มได้เร็ว ทำให้ไม่กินจุบกินจิบ ระบบการขับถ่ายก็จะดีเลิศ แถมยังมีวิตามินที่ช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้สวยเปล่งปลั่งได้อีกด้วย ฉะนั้นจัดแอปเปิลเป็นของว่างระหว่างวันไว้เลย สักหนึ่งผล โดยจะได้แคลอรี่โดยประมาณ 60 แคลอรี่เท่านั้น 4. แตงโม แตงโมเนี่ยเป็นผลไม้ฉ่ำน้ำ มีรสชาติหวาน รับประทานแล้วก็ชื่นใจ ดังนั้นใครที่ชอบ รับประทานแตงโม หรือ รับประทานพวกขนมหวานของหวานของกินมันๆทอดๆอะไรพวกเนี้ยก็อาจจะลองเปลี่ยนไปซื้อแตงโมมารับประทานก็น่าจะดีกว่า อร่อยชื่นใจ คลายร้อน คลายรสชาติเผ็ดๆเฝื่อนๆในคอได้อีกด้วย แถมรสหวานของแตงโมก็ยังช่วยลดความอยากอาหารหวานๆได้ดีเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าแตงโมหวานฉ่ำ แตงโมโดยประมาณเนี่ย10 ชิ้นพอดีคำจะให้น้ำตาลโดยประมาณคือ 2.17 ช้อนชา และให้พลังงานประมาณ 60-80 แคลอรี่ ก็จะเห็นว่าถ้าเราเป็นคนชอบรับประทานอาหารของหวานต่างๆเนี่ยหรือของมันของทอด ก็ลองรับประทานแตงโมแทน เพราะแตงโมก็มีความหวานฉ่ำอยู่ รับประทานแล้วก็อาจจะทำให้ลดการรับประทานของหวานในรูปแบบอื่น ได้น้อยลงนั่นเองครับ 5. มะละกอ นอกจากมะละกอจะเป็นผลไม้ที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายที่ดีแล้ว มะละกอก็ยังมีปริมาณไฟเบอร์ที่เยอะ มีเอนไซม์ช่วยย่อยที่สามารถกำจัดคราบโปรตีนเก่าๆในร่างกายที่ย่อยไม่หมดออกไป เท่ากับเป็นการช่วยกำจัดอุปสรรคที่ขัดขวางการทำงานของลำไส้ ทำให้อาหารที่เรารับประทานเข้าไปถูกย่อย แล้วก็สามารถดูดซึมได้โดยง่ายนั่นเอง นอกจากนี้แล้วมะละกอก็ยังมีฟลาโวนอยด์ แคโรทีน วิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระเป็นอาวุธชั้นดีที่คอยช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายได้อีกด้วย ดังนั้นสาวๆ ที่อยากจะมีผิวพรรณดี ผิวพรรณดูอ่อนกว่าวัย ก็จัดมะละกอมารับประทานได้เลย แต่ก็อย่าเผลอรับประทานมากจนเกินไปนะ เพราะมะละกอสุก 8 ชิ้นพอดีคำ จะให้พลังงานโดยประมาณ 60 กิโลแคลอรี่ ถ้ารับประทานมากกว่านี้ก็จะได้รับทั้งแคลอรี่และน้ำตาลเนี่ยจากมะละกอสุกมากจนเกินไปนะครับ 6. ชมพู่ ชมพู่เป็นผลไม้ที่ให้แคลอรี่น้อยมาก จากข้อมูลของกองโภชนาการกรมอนามัยทำให้ทราบว่าชมพู่ทับทิมจันทร์1ผลใหญ่ น้ำหนักโดยประมาณ 126 กรัมเนี่ยครับ ให้พลังงานเพียงแค่ 53 กิโลแคลอรี่เท่านั้น ส่วนน้ำตาลก็ประมาณ 2.4 ช้อนชาต่อ 1 ผล ทั้งชมพู่ยังเป็นผลไม้ที่มีสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตไม่มาก ไฟเบอร์สูง ดังนั้นจึงจัดเป็นผลไม้ที่รับประทานแล้วทำให้ไม่อ้วนอย่างแน่นอน 7. แก้วมังกร เนื้อแก้วมังกรสีขาวโดยประมาณ 1/4 ของผล จะให้ไฟเบอร์ประมาณ 2.6 กรัม ในขณะที่ให้พลังงานประมาณ 60 กิโลแคลอรี่ แก้วมังกรเลยจัดว่าเป็นผลไม้ช่วยลดน้ำหนัก เพราะเป็นผลไม้ที่มีสารมิวซิเลตซึ่งมีเฉพาะในตระกูลกระบองเพชร ลักษณะคล้ายวุ้นเจลในการช่วยดูดซับน้ำในร่างกาย ทำให้อิ่มอยู่ท้อง ทั้งที่เป็นเพียงผลไม้ที่มีน้ำหนักเบา รับประทานแทนอาหารเย็นได้สบายเลยครับ 8. มะม่วง หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ยอมรับประทานมะม่วง เพราะเกรงว่าแป้งน้ำตาลในมะม่วงจะทำให้อ้วน แต่จริงๆแล้วมะม่วง มันมีปริมาณ 1 ผลขนาดกลางเนี่ยให้พลังงานเพียง 87 กิโลแคลอรี่เท่านั้น ทั้งยังอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C แคลเซียม ที่สำคัญมะม่วงยังมีไฟเบอร์มากถึง 3 กรัมต่อปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน ดังนั้นหากรับประทานมะม่วงในปริมาณที่พอเหมาะ โดยประมาณสักครึ่งลูกแบบนี้ครับ ก็จะช่วยให้เราอิ่มอร่อยทั้งปากและท้องนั่นเอง เป็นการลดปริมาณการรับประทานขนมพาอ้วนชนิดอื่นๆได้ 9. สาลี่ สาลี่ที่มีจำหน่ายในบ้านเราเนี่ยมีโดยประมาณคือ 4 สายพันธุ์ ได้แก่ สาลี่หอม สาลี่ก้านยาว สาลี่น้ำผึ้ง และสาลี่หิมะ ซึ่งสาลี่ในแต่ละสายพันธุ์ก็ให้พลังงานและน้ำตาลที่ไม่เท่ากัน แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยสาลี่ 1 ผลให้พลังงานราวๆ 53-120 กิโลแคลอรี่ และมีน้ำตาลโดยประมาณ 7-12 กรัมต่อผล ดังนั้นหากอยากรับประทานสาลี่แบบไม่อ้วน ก็แนะนำให้รับประทานสาลี่ครั้งละประมาณครึ่งผลก็น่าจะเพียงพอนะครับ 10. แคนตาลูป แคนตาลูปเนี่ยเป็นผลไม้ที่ไม่ได้มีรสชาติหวานมากนัก เพราะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ โดยแคนตาลูปประมาณ 5 ชิ้นพอดีคำ มีน้ำตาลเพียงแค่ 1.67 ช้อนชาเท่านั้น และให้พลังงานโดยประมาณคือ 60 กิโลแคลอรี่ นอกจากนี้แล้วแคนตาลูปก็ยังเป็นผลไม้ ที่มี โพแทสเซียมค่อนข้างสูงสำหรับคนที่ลดน้ำหนักและอยากได้กล้ามเนื้อไปพร้อมๆกันแคนตาลูปก็จะช่วยได้ดีในเรื่องของกระบวนการสร้างไกลโคเจนให้กับร่างกายโดยเฉพาะหากรับประทานแคนตาลูปหลังการออกกำลังกายหรือรับประทานแคนตาลูปในช่วงเช้าแล้วร่างกายจะได้รับพลังงานจากคาร์บและน้ำตาลฟรุกโตสทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่นรู้สึกอิ่มท้องลดความอยากในการรับประทานของหวานในร่างกายได้อีกด้วยนั่นเองครับ 11. มะพร้าว แม้มะพร้าวจะมีรสชาติที่หวานเจี๊ยบแต่ความหวานนั้นก็เป็นน้ำตาลธรรมชาติที่อุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเราหลายชนิดนอกจากนี้ ไขมันอิ่มตัวที่อยู่ในน้ำมันมะพร้าวเนื้อมะพร้าวหรือกะทิจากมะพร้าวก็เป็นกรดไขมันที่อิ่มตัวโดยสมบูรณ์โมเลกุลจึงแตกต่างจาก ไขมันอิ่มตัวในอาหารต้องห้ามของคน ดังนั้นเนื้อมะพร้าว ลูกย่อมๆสักหนึ่งลูกก็ไม่ทำให้อ้วนได้เท่ากับอาหารขยะจานเดียวแน่นอน 12. ลูกไหนลูกพรุน ลูกไหนเป็นผลไม้ที่มีสารไฟโตนิวเทรียสและแร่ธาตุสารอาหารสูงแต่กลับเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำเพียง 58 กิโลแคลอรี่ต่อปริมาณลูกไหน 6 ลูก ทั้งๆที่ลูกไหนเนี่ยมีรสชาติหวานอร่อยแบบไม่ต้องพึ่งพริกเกลือและเครื่องจิ้มอื่นๆเนื่องจากน้ำตาลที่มีอยู่ในลูกไหนเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติที่มีรสหวานกลมกล่อมที่สำคัญยังเป็นน้ำตาลชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยอีกนะ โดยการศึกษาของมหาวิทยาลัยในเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษพบว่าการรับประทานลูกไหนอบแห้งหรือลูกพรุนจะช่วยควบคุมความอยากของอาหารได้อีก ทำให้สามารถที่จะลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังมีไฟเบอร์สูงช่วยทำให้การรับประทานอาหารเข้าไปอยู่ในท้องได้นานขึ้นลดอาการหิวบ่อยๆและการรับประทานอาหารจนมากเกินพอดีนั่นเองพูดง่ายๆคือรับประทานไปแล้วก็จะอิ่มง่ายอยู่ท้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การรับประทานผลไม้แบบไม่อ้วนเนี่ยก็ควรจะต้องงดพวกเครื่องจิ้มประเภทพริกเกลือน้ำตาลและก็มีโซเดียมสูงด้วยซึ่งส่งผลให้เกิดภาวะบวมได้ที่สำคัญก่อนจะเลือกรับซื้อผลไม้มารับประทานจากร้านตามแผงลอยข้างทางในตลาดแบบนี้หรือในซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ควรจะต้องใส่ใจและเลือกผลไม้มารับประทานกันว่าแบบไหนจะสะอาดปลอดภัยก็ต้องล้างให้สะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการรับประทานผลไม้เพื่อช่วยในการลดน้ำหนักนั่นเองครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ